สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่พีใช้งานตัวเจ้า Xiaomi Redmi Note สิบสาม มาหลายเดือนผมวันนี้พีจะมารีวิวว่าหลังจากที่พีใช้งานมาและพีอัพเป็นตัว Hyper โอ เอส หรือว่าตัว Android สิบสี่ ครับ ตัวนี้สามารถอัปเดตได้ พีซื้อมากับราคา สี่พัน กว่าบาทไม่เกิน ห้าพัน นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่สับพีกับงบไม่เกิน ห้าพัน ที่พีรีวิวด้วยความจริงจริงๆว่ามันคุ้มครับ เอาตรงแบบไม่อ้อมเลยคือมันคุ้ม ซึ่งพีไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Xiaomi หรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวทั้งสิ้น ซึ่งพีซื้อมาเองรีวิวเองจากร้านที่พีแนบให้ด้านล่างผม ซึ่งบอกเลยว่าร้านนั้นน่ะส่งของเร็วดีครับ วันนี้พีจะมาให้ดูว่าเฮ้ยหลังจากที่พีใช้งานมาพีอัปเดตล่าสุดคือเดือนเจ็ดในปี สองพันสี่ ก็คือวันนี้พี่ลงคลิปให้ดูเลยครับว่าเป็นไงเพื่อนเพื่อนๆหลายคนกังวลว่าเฮ้ยใช้งานมานานๆมันเป็นไงบ้าง ROM มันดีไหมมันลื่นไหม ซึ่งยืนยันเลยว่า ROM ของ Xiaomi ยืนยันเลยคือดีมาก การแบ่งหน้าจอในการโคลนแอป คือพีชอบ Xiaomi ครับผมในการโคลนแอป มันสามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอปครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการโคลนแอปได้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็อัพเป็น Hyper โอ เอส ได้ด้วย ซึ่งพีใช้งานมาหน้าจอสู้แสงคือดีมากครับ เพราะว่าหน้าจอเป็นหน้าจอ Amoled ครับ สีสันยืนยันเลยว่าดีมากครับ เป็นอะไรที่มัน work มากครับนี่ครับ มีการปรับตัวสีของหน้าจอ ปรับธีมสว่าง ธีมมืด สามารถปรับได้ผมตัวนี้ ถือว่าสปีนะ ถือว่าเป็นมือถือที่ work มากในการปรับครับ แล้วสีสันของหน้าจอบอกเลยว่าไว้ใจได้ refresh ในการ touch อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา มีด้วยกันมี สาม สีนะ มีสีเขียว รู้สึกว่ามีสีเขียว สีดำ แล้วก็มีสีออกขาวๆครับ ซึ่งพีเคยแกะกล่องให้ดูก็ไปชมได้ผม ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่า พีชอบในการ touch ของหน้าจอมากครับ รู้สึกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับราคาไม่เกิน ห้าพัน ให้เกรดหน้าจอมาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมจริงครับ งดดราม่าว่าอวยนะ ไม่อวยครับ คือใช้งานประสบการณ์จริงๆ คือใช้งานมาดี ซึ่งพีใช้งานตัวแท็บเล็ต Xiaomi พีก็ใช้ครับผมนี่ครับ อันนี้พีก็ใช้เห็นไหม Xiaomi Pad หก พี่ก็ใช้ตัว Xiaomi Redmi Pad Pro พี่ก็ใช้ครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่ราคา rate แบบคุ้มๆมากๆครับ แล้วก็พีที่ผมใช้อีกก็คือตัว Redmi Pad เอส อี กับราคา rate ไม่เกิน ห้าพัน เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในตระกูลของตัวแท็บเล็ตของ Xiaomi เพื่อเพื่อนหลายคนถามสนใจนะว่ารุ่นไหนเท่ คือพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างนะครับผมให้นะครับผมว่าเป็นไงบ้างเนาะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาคือมันครบมันจบมันจริงครับ โคลนแอปแบ่งหน้าจอ Multi Window ซึ่งพี่ใช้งานมาหลายเดือนครับ เอาตรงนะ คือมันคุ้ม ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos บอกเลยว่าลำโพงนะเสียงมีความกระหึ่มมากครับ รู้สึกว่าเสียงสปีมันเพียงพอมากครับผมในการใช้งาน อาจจะไม่สู้ลำโพงแบบราคาแบบ ราคาหลักหมื่น แต่มันเป็นราคาที่ ราคาไม่เกิน ห้าพัน ที่คุณภาพของลำโพงบอกเลยว่าเสียงมันดีจริง confirm เลยว่าเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม สำหรับ P ถือว่าเป็นตัวมือถือที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ครอบคลุมครับ เล่น Facebook เล่น ไอ จี แล้วก็เล่นเกมครับ ตัวนี้ใช้ตัว ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า สำหรับ P นะ ถือว่า P ใช้งานมา หกแปดห้า เล่น Facebook เล่น ไอ จี ในการถ่ายรูป ถือว่ารวดเร็วผมกล้องหลัง ตัวนี้คือกล้องหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน ถ่ายรูปบอกเลยว่าเจ๋งมาก แล้วก็กล้องหน้าตัวนี้ผมอยู่ที่ตัว สิบ หก ล้าน ซึ่ง work มากผม แล้วก็ตัวนี้ผมพีชอบฟังก์ชันหนึ่งคือมีเลนส์ ultra wide ครับ คือ ultra wide ศูนย์จุดหก ครับ ทำให้เราถ่ายมุมกว้างครับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ซึ่งพีถ่ายเองแบบศูนย์นี่ครับ เห็นไหมว่า ศูนย์จุดหก ครับผม ในการจับโฟกัสของกล้องถือว่าดีมากเลยครับผมกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านเป็นมือถือที่ถ่ายรูปคือ the best ครับ ซึ่งหลายคนกังวลมากว่าในการถ่ายรูปแสงสีของภาพจะเป็นไงบ้าง ซึ่ง confirm เลยว่าถ่ายรูปออกมาแสงคือดี จัดองค์ประกอบ balance ของภาพของสีถือว่าโอเคมากครับ เรื่องกล้องน่าจะหายห่วงครับผม เพราะว่าเป็นมือถือที่สับพีนะ กับราคา rate นี้กล้องถือว่าดีครับ แล้วก็กล้องหน้าผมสับพีไปสัมผัสมา กล้องหน้าก็ถือว่า สิบหก ล้าน ก็ถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ในส่วนหน้าจอเนาะดู Netflix เป็น แอล หนึ่ง หน้าจอ Amoled หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะผมตัวนี้สู้แสงคือ หนึ่งพันแปดร้อย นิน รู้สึกว่าออกที่กลางแจ้งตัวนี้จะถือว่าสู้แสงคือสับพีนะ เอาตรงนะ คือมันดีมากในการสู้แสงครับ แล้วก็ผ่านการใบรองรับในการลดแสงสีฟ้า ที ยู วี ครับผม ซึ่งเป็นการรองรับในการใช้งานถนอมสายตาของเราครับ ถือว่า work แล้วก็ใช้หน้าจอที่เป็น Gorilla Glass เวอร์ชันสาม ด้วยสับพีถือว่าเพียงพอนะ แบต ห้าพัน นะ เอาประสบการณ์ตรงที่พีใช้งานมาแบตตัวนี้ผม ห้าพัน ก็ถือว่าโอเคครับ คือ หนึ่ง วันก็เพียงพอ แล้วก็ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์หัวชาร์จสายชาร์จแถมในกล่องครับ ไม่ได้ซีเรียส ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานโอเค แล้วก็มีการสแกนนิ้วมือบริเวณ หน้าจอได้ด้วย แล้วก็สแกนใบหน้าด้วยผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใช้งานแล้วก็พกพา ซึ่งพีใช้งานทั่วไป ลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดดีครับผม ลำโพงคู่นะผมตัวนี้แบบ Dolby Atmos มีการปรับ Equalizer ได้ถึง เก้า รูปแบบด้วย ให้มาขนาดนี้ ถือว่าเป็นมือถือที่ support ได้ดีจริงๆครับในการใช้งานครับ บอกเลยว่าใครหามือถืองบ สี่พันแปดร้อย ที่พีใช้งานมาเนี่ย ไม่เกิน ห้าพัน ไปตีกลมๆครับ ลองเช็คด้านล่างครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นมีโค้ด ในแอปส้มแอปฟ้าเพื่อนๆเลยไปกดดูครับผม รับรอง สี่พัน กว่าบาทได้เยอะมาก แล้วก็ตัว Redmi Pad Pro ก็ลดเยอะ ซึ่งแท็บเล็ตที่คนหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันว่า แนะนำหน่อยนะคะ ไม่เกิน ห้าพัน ไปตัว Redmi Pad Pro ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ซิมนะ แต่ถ้าใส่ซิมไปตัวไปพวก B-Max Tech Lab ตัวนั้น สามพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มครับ พวก B-Max ถือว่าคุ้มนะ คือพี่ใช้งานมาถือว่าเสถียรดีครับ แล้วก็ถ้าใครเน้นในการแบบเล่นเกมที่เป็นแท็บเล็ต Wi-Fi ก็พวกตัว Mi Pad หก Mi Pad หก เอส Pro หรือว่าตัวที่พี่ใช้งานล่าสุด Redmi Pad Pro ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวยหน้าจอ สิบ จุด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง บอกเลยว่า work มากครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนะนำโปรโมชั่นด้านล่างให้นะครับ เพราะว่าไม่อยากพูดเว่นเวอร์อะไรมากมายครับ โปรโมชั่นก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลย ไปกดอ่านดูครับผม แล้วก็ สับตัวนี้เล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี ปรับ หกสิบ เฟรม สับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า เล่นเกมกลางๆต่ำๆหกสิบ เฟรม ก็ถือว่า frame rate มีความนิ่งครับ เกม พับ จี Mobile ที่พี่เล่นมาก็ถือว่าโอเคครับ Free Fire Map ปรับต่ำๆสูงๆ กลางๆ ได้หมด ในส่วน พับ จี อ่ะปรับแค่ เอช ดี ก็เพียงพอครับ Genshin Impact พี่ปรับต่ำๆ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งาน พี่ชอบนะ feeling เห็นไหมว่าพี่เล่นจริงครับผมเล่นเกมจริงๆ แล้วก็พี่ก็ดาวน์โหลดมาจริงๆ เล่นจริง แล้วก็มารีวิวประสบการณ์จริงๆ ที่เราใช้งานมาแบบไม่ต้องได้อวยอะไรครับผม ซึ่งหลายคนคิดว่าพี่อวยเนาะ คือช่องของพี่ครับผมไม่ได้มีอะไรด้วยกับ Xiaomi อยู่แล้ว ทำไมต้องอวยครับ ก็เราชอบในการใช้งานมา ซึ่งพี่ชอบใช้มาหลายรุ่นครับ รุ่นท็อปราคา สามสี่ หมื่นของยี่ห้ออื่นพี่ก็ใช้ ซึ่ง feeling ในการในการใช้งานของราคาไม่เกิน ห้าพัน พี่รู้สึกว่ามันคุ้ม เอาตรงแล้วมันคุ้ม ซึ่งพี่ก็สัมผัสทุกเกรดมาครับ ราคาแพงพี่ก็สัมผัส ราคาย่อมเยา ราคาแบบกลางๆพี่ก็สัมผัส ซึ่งพี่อยากแนะนำกับมือถือที่มันคุ้มจากใจจริงๆ ช่องพี่จะเป็นแบบนี้นะครับ บางทีพีเพื่อจะพูดแบบข้อเสียเยอะเกินไป ข้อดีเยอะเกินไป พี่ก็พูดจากใจจริงที่พี่ใช้งานมา อันไหน อันไหนไม่ดี สังเกตไหมพี่จะไม่ค่อยลง พี่ไม่ลง พี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยลง อันไหน อันนี้ไม่ดีพี่ขายออก ขายราคาแบบไปราคาถูกออกครับผม เพราะว่ามันไม่ชอบ feeling ในการใช้งานนะครับผมตรงๆ เช่น พี่ใช้ Xiaomi Pad หก ซึ่งเกือบจะหลายเดือนแล้ว พี่ไม่ขายออก เพราะว่ามันใช้งานดี แล้วมันราคา แปดพัน นะครับผมตัวนี้ ซึ่งมันคุ้ม แล้วก็พี่ก็ใช้ยาวอีกคือ Redmi Pad พี่ก็จะใช้ยาวๆครับ แล้วก็แท็บเล็ตอีกก็คือของเจ้าตัว Honor Pad เก้า พี่ก็ใช้ยาวๆ ตอนนี้พี่ก็ใช้อยู่ ซึ่งพี่ใช้หลายรุ่นมากครับ ตัวนี้เป็นมือถือที่พี่อยากแนะนำเลยว่าคุ้มมาก ปล่อย hotspot ของคุ้มผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ